สอง สาม สี่ เอ้ โอเคโอเค
เดียวพอเยอะ
อ่ะการเรียนว่าไม่ปลอมที่เด็กเดียวนี่ไม่ปลอมที่ไม่ปลอมที่ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย ไหวเรา
แสดงว่าทำเป็นไปทำไม่เยอะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
แต้มเดียวเสีย
เออดีดีเห็นปีนี้เป็นสาวมาเยอะตรงนี้ เออสาวบางคนก็เป็นสาวมาเนี่ย เริ่มละสอง ฟังไหนฟังไหน
ขวา
ขวา หนึ่ง สี่ เอ้ เริ่มลองแล้วเริ่มลองแล้วไม่ทันถึงไหนดีลองแล้วลองแล้ว
ครับซึ่งเราผู้ที่เรียนรู้บางคนนะมันเป็นการเลี้ยงสัตว์อยู่มั้งเป็นปลาบุงอยู่มั้งเราเลี้ยงได้ตั้งช่องแรงนะว่าลงได้ตั้งช่องอย่าง บางคนเดี๋ยวบางคนก็อย่างเดียวบางคนก็ปลูกผักต่างเลี้ยงปลา
สำนักอันนี้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลสามารถติดต่อได้ที่ นอกภาคเกษตรเหมือนในภาคเกษตรอาจจะกู้ธกสอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะมีธกสหรือว่ากองทุนหมู่บ้านสหกรณ์อะไรค่ะอันนั้นคือในภาคเกษตร แล้วก็เป็นหนี้ในระบบ
ไม่ว่าเที่ยนเจ้าเที่ยนเที่ยนเที่ยนนะนะ
เอา เดี๋ยวจะมาบอกนั่งบอกไม่มี
เรารับผลประโยชน์จากอะไรเออ
ถ้าบอกว่า
ไปได้ตามมาว่าเพื่อนแค่นี้ค่ะ
กลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ แต่กินจานไปทานแรงลม พริกแดงสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทั้ง ป่า หนุ่มกันด้วยเว้ย